อ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องอัลกาลิมาอัลกาลิมะนะคะ อัลกาลิมะก็คือภาษาภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นคำนะคะอัลกาลิมะก็คือคำนะคะ คำในที่นี้จะแบ่งออกเป็นสามนะคะ คำในที่นี้ก็จะแบ่งไปออกเป็นสาม จะมีคำคำนามคำกริยานะคะแล้วก็คำเชื่อมนะคะสำหรับภาษาอาหรับนะคะ คำนามก็คืออิเซมนะคะคำกริยาก็คืออัลเฟลูนะคะคือเฟเอลนะคะ แล้วก็สามคือคำเชื่อมนะคะคำเชื่อมก็คือฮารฟูนะคะคือฮารัฟนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู คำว่าอิเซมก่อนนะคะอิเซมในที่นี้ก็คือ <coughs> อิเซมในที่นี้ก็คือชื่อนะคะเป็นชื่อบ่งเอ่อเป็นชื่อสัตว์แล้วก็สิ่งของนะคะตัวอย่างเช่นอ่านะคะตัวอย่างเช่นนักเรียนเห็นไหมคะ คำว่ามูฮัมหมัดอ่ามูฮัมหมัดเป็นชื่อคนใช่ไหมคะต่อไปคำว่ายูซุฟก็ชื่อคนใช่ไหมคะ ต่อไปคำว่ามัสยิดอ่าเป็นชื่อสถานที่นะคะต่อไปอัลกุรอานก็คืออัลกุรอานนะคะ ต่อไปมัดรอซะก็คือสถานที่โรงเรียนนะคะ ต่อไปอัสซาอะตูนะคะคือนาฬิกาคือ เข้าใจไหมคะคือทุก คำนามก็คือเป็นชื่อคนแล้วก็สัตว์สิ่งของสถานที่นะคะคำนามสำหรับนักเรียนแล้วคงไม่ยากนะคะต่อไป <coughs> ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคำกริยานะคะคำกริยานะคะ คำกริยาตรงนี้ก็คืออัลเฟลูนะคะคือเฟเอลนะคะเฟเอลก็คือเป็นการกระทำนะคะที่บ่งบอกถึงการกระทำนะคะเฟเอล อ่าตัวอย่างเช่นอัสไตกีซูแปลว่าฉันตื่นอ่า เป็นการเป็นการขยับไหมคะเป็นการกระทำไหมคะฉันตื่นเป็นนะคะต่อไปอุซัลลีฉันกำลังละหมาดอ๋อเป็นการกระทำ ต่อไปอานามูฉันนอนอ่าเป็นการกระทำเหมือนกันนะคะอักรออูแปลว่าฉันอ่านต่อไป อัซฮาบูแปลว่าฉันไปนะคะเป็นการเป็นการกระทำนะคะต่อไป คำ คำฮารัฟนะคะคือคำเชื่อม คำเชื่อมในที่นี้คือคำที่ทำให้ประโยชน์สมบูรณ์ขึ้นนะคะตัวอย่างเช่นก็คือ ที่ง่ายๆก็คืออย่างเช่นนะคะสมมติ ฮาร์ฟนก็คือคำเชื่อมที่ให้ประโยชน์สมบูรณ์อย่างเช่นอัซฮาบูอิลามาดรอซะใช่ไหมคะฉันจะไปที่โรงเรียนทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เพื่อให้ประโยชน์สมบูรณ์ขึ้นหน่อยก็คือเราก็ใช้คำว่า b อ่ะ b b ก็คือกับ b ฮาฟิละกับรถบัสอ่าใช้คำว่า b บิลฮาฟิละกับรถบัส บิฮาฟิละตรงนี้ก็คือคำเชื่อมนะคะคือให้ประโยคสมบูรณ์ขึ้นอ่าประโยคที่มีแล้วสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะถ้าเติมฮาร์ฟูเอ่อ ฮาร์ฟูจัรตรงนี้ฮาร์ฟูตรงนี้ก็จะเป็นให้ก็จะกลายเป็นประโยคสมบูรณ์ขึ้นนะคะ อ่ะตัวอย่างที่สองก็คืออ่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะอาลาอาลานะคะตัวอย่างคำว่าอาลานะคะอาลานี้เขาให้คำหลังคำเขาให้คำ ด้านหลังใช่ไหมคะ อะไลกุมคือ atas kamu ใช่ไหมคะคือข้างหน้าคือประโยคก็จะมีประโยคตัวอย่างเช่นอัสสลามุอะลัยกุมใช่ไหมคะอัสสลาที่นี้ก็คือ selamat selamat ใช่ไหมคะ อะลัยกุม atas kamu อ่าก็คือจะให้ ให้ประโยคสมบูรณ์ขึ้นอ่า selamat ก็คือเข้าใจแล้วใช่ไหมคะอ๋อ selamat อ่าเข้าใจแล้วถ้าให้ประโยคสมบูรณ์ขึ้น atas kamu อ่า selamat atas kamu อ่าคือ ทำให้ประโยคสมบูรณ์ขึ้นอ่านะคะ อ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคำว่า min min daripada อ่า daripada อย่างเช่น minan naum ใช่ไหมคะ minan naum ตรงนี้ก็คือ daripada tidur ใช่ไหมคะ daripada tidur ใช่ไหมคะอ่าอย่างเช่น อ่าตอนที่อาซานซุโบฮ์ใช่ไหมคะอัสศอลาตุคอยรุนมินันเนาใช่ไหมคะอ่าแปลว่าการละหมาดดีกว่าการนอนใช่ไหมคะ Sembahyang adalah baik daripada tidur. Ha, sembahyang tu sembahyang baik. Ha, คือประโยคสมบูรณ์แล้วถ้าเราจะให้ประโยคสมบูรณ์ขึ้น minan naum daripada tidur ใช่ไหมคะ อ่า อัสศอลาตุคอยรุนมินันเนา sembahyang adalah baik daripada tidur อ่าใช่ไหมคะ อันนี้จะยากหน่อยเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวเราเรียนคาบต่อไปคือฮาร์ฟจัดเป็นคอร์สส่วนตัวเลยนะคะเป็นคอร์สของ วิชาเลยนะคะ คาบคาบวิชาของฮารัฟเลยนะคะอันนี้คือให้ อธิบายให้นักเรียนเข้าใจก่อน อ่าต่อไปคำว่า ฟี ฟีก็คือแปลว่าฟีก็คือในนะคะฟีก็คือใน ในมัสยิดในมัสยิดก็คือ ในมัสยิดก็คือ อ่าฉันละหมาดในมัสยิดอุซัลลีฟีมัสยิดฉันละหมาดอ่าฉันละหมาดฟีมัสยิดในมัสยิดฟีตรงนี้ก็คือฮารฟุจาก็คือฮารัฟคือคำเชื่อมนะคะฟีมัสยิดอ่าต่อไปอิลาอิลามัดรอซาตีใช่ไหมคะอิลามัดรอซาตีแปลว่าฉันที่โรงเรียนอ่าตัวอย่างเช่นอาซฮาบูฉันจะไป อิลามัดรอซาตีฉันจะไป ที่โรงเรียนอ่าทำให้ประโยคสมบูรณ์ขึ้นต่อไป บี บี ตรงนี้แปลว่ากับนะคะกับ บิลฮาฟิละตัวอย่างเช่นอัซฮาบูอิลามาดรอซาติบิลฮาฟิละฉันไปที่โรงเรียนกับรถบัส อ่ะเข้าใจไหมคะ อ่ะถ้านักเรียนไม่เข้าใจอ่ะให้นักเรียนเปิดไมค์แล้วก็ถามคุณครูได้เลยนะคะ อ่ะถามอุสตาซะได้เลยอ่ะครูอนุญาตให้นักเรียนเปิดไมค์ใครไม่เข้าใจสามารถถามได้เลยนะคะนักเรียน นักเรียนคะได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
อ่าเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหมคะนักเรียน อ่าเข้าใจใครไม่เข้าใจใครไม่เข้าใจบ้าง ใครไม่เข้าใจเอ่ย
เข้าใจครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่าใจดาเข้าใจไหมคะใจดา ใจดาเข้าใจไหมคะใจดา ใครเอ่ยที่อยู่ในนี้บ้างเข้าใจไหมเอ่ย อืม ใจดาแล้วก็ใครอีกที่อยู่ในนี้ หลายคนอยู่นี่สิบสองคน
เข้าใจแล้ว
อ้าว อ่า โซเฟียใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็ใครอีกชินกฤตบาริกเข้าใจไหมคะบาริก บาริกเข้าใจไหมคะบาริก
เข้าใจแล้วครับ
โอ้เก่งมาก บาริกเก่งมาก อ่าหลายคนเก่งแล้วอ่าเดี๋ยวครูจะ โซเฟียอ่าถามแล้วเมื่อกี้บาริกก็เข้าใจแล้วชินกฤตเข้าใจหรือยังครับ ชินกฤตเข้าใจหรือยังครับ เข้าใจครับนภัตราเข้าใจไหมคะนภัตรา นภัตราเข้าใจไหมคะโอเค อ่าอิสฟาฮานเข้าใจไหมคะอิสฟาฮาน
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
นภัตราล่ะคะเข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่าอาดีลาเข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ซูมินี่ใครคะซูมินี่ ซูมิใครคะซูมิ ใครรู้จักบ้าง อ่ารูปแมว
ค่ะ
ฟาเรียใช่ไหมคะ อ๋อฟาเรีย ฟาเรียเข้าใจไหมคะฟาเรีย อันโนตเข้าใจไหมคะอันโนต อ่าครูถามต่อด้วยนะ อันโนตเข้าใจไหมคะอันโนต อันโนตเข้าใจไหมเอ่ย อันโนตเข้าใจไหมคะอันโนต ไม่มีใครตอบเลยอันโนต อันโนตได้ยินไหมคะอันโนต อันโนตเขาได้ยินไหมคะอันโนต
ยินค่ะ
อ่าเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะอันโนต อ่าตะวันนาเข้าใจไหมคะตะวันนา อยู่ไหมเอ่ย ตะวันนาเข้า
ใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วแล้วใครอีกลีนี่ใครคะลีลีจะจะโห ใครเอ่ยดานิชใช่ไหมคะดานิชเจมุใช่ไหมคะ ดานิชเจมุใช่ไหมเอ่ย ไม่ได้ยินเสียงแสดงว่าเปิดอย่างเดียว อ่าถ้าเข้าใจแล้วครูก็ <coughs> มีกิจกรรมให้กับนักเรียน อ่ามีกิจกรรมนักเรียน
เจมู
อ๋อดานิชเจมุทำอะไรอยู่คะ อ่าทีนี้ อ่าครูมีกิจกรรมให้กับนักเรียนด้วย กิจกรรมในวันนี้ก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึง กิจกรรมก็คือให้นักเรียนแยกเป็นกลุ่มๆพร้อมตัวอย่างสองคำลงในสมุดวิชาภาษาอาหรับนะคะ เยอะไหมเอ่ย ไม่เยอะทีนิดเดียวนะคะอ่าถ้าเข้าใจแล้วครูก็ขอครูก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจสามารถถามได้เลยนะคะไม่เข้าใจตรงไหนทีนี้วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องคำ คำในที่นี้แบ่งออกเป็นสามใช่ไหมคะแบ่งออกเป็นสามอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยอ่าคำในที่นี้เราแบ่งออกเป็นสามนะคะ แป๊บนึง อ่าคำแบ่งออกเป็นสามนะคะคำนามคำกริยาแล้วก็คำเชื่อมนะคะอ่าสรุปเลยคำนามคำกริยาแล้วก็คำเชื่อมนะคะ อ่าคำนามคืออะไรยกตัวอย่างมาได้เลยค่ะเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของ นะคะชื่อสิ่งต่างๆนะคะคำนามต่อไปก็คือคำกริยาคำกริยาก็คือบ่งบอกถึงการกระทำนะคะให้นักเรียนเอามาจากตรงนี้ก็ได้หรือนักเรียนจะหาใน Google เองก็ได้นะคะเป็นเป็นการกระทำนะคะคำกริยาคือเป็นการกระทำนะคะอันนี้ตัวอย่างที่ครูคุณที่ครูให้อุสตาซะให้ มีเท่านี้ถ้านักเรียนอยากได้คำอื่นนักเรียนสามารถหาจาก Google ก็ได้นะคะ ต่อไปก็คือคำเชื่อมคำเชื่อมก็นักเรียนก็เอามาจากนี้เลยนะคะแค่สองคำนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวครูสอนเป็น คอร์สเลยนะคะคำเชื่อมอาจจะยากหน่อยนะคะโอเค สำหรับวันนี้ครูก็ไม่มีอะไรแล้วถ้านักเรียนเข้าใจแล้วครูก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะเข้าใจทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจทุกคนแล้วครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคาบหน้านะคะ โอเคไหมคะนักเรียน โอเคไหมคะนักเรียน เอาเปิดไมค์เลยค่ะโอเคไหมคะ โอเคไหมคะนักเรียน โอ้ยเงียบจังเลย
โอเคค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ โอเค อ่ะ ถ้า ถ้าโอเคแล้วก็ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ อ่า ออกจากกลุ่มได้เลยค่ะ